สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ เขตรับผิดชอบของจังหวัดชัยนาท ฝั่งตรงกันข้ามผมเป็นหน่วยบริการประชาชน สาขาย่อย เสือโฮก จังหวัดชัยนาท ซึ่งเมื่อเช้านี้มี FC แจ้งว่า มีการตั้งจุดตรวจ จับรถติดเต็มเลย นะ ซึ่งระหว่างที่ FC แจ้งไปเนี่ย เราก็ ทำการไลฟ์สดอยู่ที่ด่านพรหมบุรี FC แจ้งไปว่าพี่แจ็ค ป้อมเสือโฮกชัยนาทกำลังบันเทิงเลยรถติดยาวเลย ผ่านมาช่วยมาดูหน่อย เราก็ขี่รถออกจากนู่นเพื่อจะมาที่นี่ พอมาถึงปุ๊บกลายเป็นว่า ตอนนี้เจ้าหน้าที่ นู่นเข้าไปพักในศาลาเดินเข้าป้อมหมดแล้ว นะครับเจ้าหน้าที่เดินเข้าป้อมเดินเข้าพักในศาลาหมดแล้ว นะ แต่ ประเด็นคือ ป้ายกลวย ยังวางไว้เต็มถนนเหมือนเดิมนะครับ ทั้งป้ายทั้งกลวยเห็นไหม มองเห็นไหมครับ นู่นแม้กระทั่งป้ายหน้าด่านนู่นยังวางไว้เต็มถนนเหมือนเดิมนู่นกลวยก็อยู่หน้าด่านนู่นเห็นไหม วางอุปกรณ์ไว้เต็มถนนเหมือนเดิม แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ แต่กะป้ายกับกลวยวางเต็มถนนเลย เดี๋ยวผมพาไปดูใกล้ๆ เห็นไหม ทั้งป้ายทั้งกลวยวางเต็มถนนเลย แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ อันนี้ออกมาจากนครสวรรค์นะครับออกมาจากนครสวรรค์ที่จะมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพ เมื่อเช้านี้ตอนที่ผมไลฟ์สดอยู่พรหมบุรีเนี่ยนะครับ FC แจ้งว่ารถติดนู่นรถติดยาวไปเกินสะพานลอยนู่นอีกนู่นรถติดยาวไปนู่น เขาบอกว่าตำรวจ ชัยนาท ตั้งด่านอยู่ที่ป้อมเสือโฮกรถติดยาวมาก พี่แจ็คมาดูให้หน่อยพอดีผมขี่ผ่านมาพอดี แต่เห็นแต่อุปกรณ์เห็นไหม เห็นแต่ป้ายเห็นแต่กลวย เห็นไหมครับ นู่นตำรวจอยู่นู่น ตำรวจหนีเข้าป้อมหมดแล้ว ตำรวจหนีเข้าป้อมหมดแล้ว นู่นเห็นเดินอยู่คนเดียวนอกนั้นหายหมดเลย แต่อุปกรณ์ป้ายเปยกล้วยกลวยเกยเต็มถนนเลย เห็นไหม กลวยวางเต็มถนนเลย แต่ไม่มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่นะครับ วางกลวยให้มันเกะกะประชาชนเฉยๆ เห็นไหมสภ.เมืองชัยนาท จุดตรวจ เห็นไหมครับ กลวยวางเต็มถนน นี่ ปิดเลนถนนไว้เลนหนึ่ง ถนน3เลนวิ่งได้2เลน พอเอากลวยมากั้นไว้เอากลวยมาปิดไว้เลนหนึ่ง เอา barrier มากั้นไว้เลนหนึ่ง แต่ไม่มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่ เห็นไหม ไม่มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่เพราะเมื่อเช้านี้ เขาน่าจะดูผมไลฟ์สดอยู่ที่ด่านพรหมบุรีนะครับตอนที่ผมอยู่ด่านพรหมบุรีเนี่ย FC แจ้งว่าด่านนี้กำลังบันเทิงเลยรถติดยาวไปเกินสะพานนู่น พอผมหยุดไลฟ์สดนู่นปุ๊บผมบอกว่าผมจะมาที่นี่กลายเป็นว่ามาถึงปุ๊บ ไม่มีตำรวจ มีแต่อุปกรณ์มีแต่ป้ายมีแต่กลวยวางขวางถนนไว้แต่ไม่ปฏิบัติหน้าที่ หนีไปในป้อมในขนาดในป้อมนะเมื่อกี้นั่งอยู่ในศาลานะนี่เมื่อกี้นั่งอยู่ในศาลา พอผมขึ้นไลฟ์สดหายหมดเลยไม่เห็นสักคนเลย เห็นไหม นิกร แซ่ผู้ พ่อมึงสิ ไอ้นิกรแซ่ผู้ กูไม่ได้เสือกกับพ่อมึง แล้วมึงมาเสือกอะไรกับกู อานิกร นิกรแซ่ผู้ กูไม่ได้เสือกอะไรกับมึงมึงมาเสือกอะไรกับกู มึงไม่ชอบมึงบล็อกกูเลยนิกรนะ หน้ากูไม่ได้เหมือนหน้าพ่อมึงโอเคไหม ไม่ต้องเสือกกับกู กูนำเสนอให้ประชาชนเขารู้เขาเห็น กูไม่ได้ไปถ่ายบ้านมึงมึงไม่ต้องมาเสือกกับกู โอ้ไอ้นิกร เอางี้ดีกว่านิกร นะนิกรนะ นิกรแซ่ผู้ มึงอยู่ไหน นิกรแซ่ผู้ มึงอยู่ไหน แมนไหมมึงแมนพอไหม นิกรแซ่ผู้ มึงอยู่ไหน ไอ้คุณนิกรครับ ไอ้คุณนิกรแซ่ผู้ มึงอยู่ไหนมึงอยู่สภ.ไหนดีกว่าเอาแบบนี้ดีกว่า ฮะ อยู่สภ.ไหนนิกร ถ้ามึงไม่กล้าพูด มึงหุบปาก แล้วเอาหัวมึงไปซุกผ้าถุงได้เลยไอ้นิกร จบไหมนิกร ผมไม่ได้เชิญมึงเข้ามาดู ผมไม่ได้จุดธูปเรียกมึงเข้ามาดู นะ แล้วก็ผมไม่ได้ซื้อเพชรดีกรีโรยให้มึงเข้ามาดู โอเคไหมครับนิกร ผมบอก100 ครั้ง1,000 ครั้งแล้วถ้าไม่ชอบเลื่อนผ่าน เกลียดผมบล็อกผม นะ โอเคนะครับนิกรครับ ถ้า นิกรคิดว่านะถ้าไอ้คุณนิกรแล้วกันให้เกียรติหน่อยนิดนึง ถ้าไอ้คุณนิกรคิดว่า สิ่งที่ พวกผมนำเสนอเนี่ย มันผิด หรือมันทำให้ ประชาชนเดือดร้อน นะ นิกรก็ดำเนินการได้เลย โอเคไหมนิกร เพราะสิ่งที่ผมทำนี่ผมทำเพื่อประชาชน ผมไม่ได้ทำเพื่อเห็บหมา ผมไม่ได้ทำเพื่อข้าราชการบางคนที่เอารัดเอาเปรียบประชาชน เพราะฉะนั้นผมไม่ต้องสนใจ โอเคไหมครับนิกร ถ้ามึงไม่ชอบผมมึงบล็อกผมไปเลย นะ เนี่ยดูหน้าผมไว้ หน้าผมนี่ไม่ได้เหมือนหน้าพ่อมึงนะนี่ก่อนนะ เนี่ยหน้าผมมาให้ดูใกล้ๆได้เหรอเอาหมวกให้ดูได้ เนี่ยหน้าผมเนี่ยไม่ได้เหมือนหน้าพ่อมึง เพราะฉะนั้นไม่ต้องเสือกกับผม โอเคนะนี่ก่อนนะ ขอใส่หมวกหน่อยแดดมันร้อน ผมบอกแล้วว่าผมนำเสนอเพื่อประโยชน์ของ ส่วนรวมเพื่อประโยชน์ของประชาชน ผมถามหน่อยเนี่ย ผมถามหน่อยเนี่ย ถนนเขาสร้างมา3 เลน สร้างมาเพื่ออะไร เพื่อให้รถสัญจรสะดวก เพื่อให้ประชาชนเดินทางปลอดภัย ถนน2 เลนรถมันเยอะ มันวิ่งไม่สะดวกเลยสร้างถนนมา3 เลน เพื่อให้รถวิ่งได้สะดวก และก็กำหนดความเร็วสามารถวิ่งได้120แต่ เอากลวยมาปิดถนนไว้เอาป้ายมากั้นถนนไว้ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ ดูเอา แล้วนิกรมึงคิดว่าแบบนี้ถูกไหม อันนี้ก่อน แบบนี้ถูกไหม นิกรครับ นิกรอยู่ไหมครับ นิกรแซ่ผู้ เอากลวยมาปิดถนนเอาป้ายมากั้นถนน แต่ไม่มีตำรวจสักคน ตรงเนี้ยมันไม่ใช่ด่านความมั่นคง มันไม่ใช่ด่านตรวจคนเข้าเมือง มันไม่ใช่ด่าน ชายแดน มันคือจุดตรวจ ถ้าเลิกแล้วต้องเก็บทันที โอเคไหม ถ้าเลิกแล้วต้องเก็บทันทีไม่ใช่ตำรวจหายหมด แล้วทิ้งป้ายทิ้งกลวยไว้แบบนี้ ดูนี่ รถวิ่งมาดีๆเอากลวยเอาป้ายไปกั้นเลนไว้ไม่ให้รถวิ่งซะงั้น แต่ไม่มีตำรวจสักคน ไม่มีตำรวจสักคน แล้วทำไมไม่เก็บ เกิดอุบัติเหตุมาใครรับผิดชอบ เดี๋ยวก็บอกอ่ะผมไม่ได้ตั้งด่านผมเลิกด่านไปแล้ว แต่พวกคุณเอาป้ายเอากลวยมาขวางถนนไว้เนี่ยเห็นไหม แทนที่รถเขาจะวิ่งได้3เลนปกติไปสะดวกกลับสะดวก กลับกลายเป็นว่าเอาเฮ้ย ไม่มีตำรวจปฏิบัติหน้าที่ แต่ป้ายกลวยไม่ยอมเก็บ ดูดิ รถวิ่งมาเลนขวาสุดเลนขวาสุดเขาให้ใช้ความเร็ว120นะ เลนขวาสุดถนนสายเอเชียเนี่ยเขาให้ใช้ความเร็ว120แต่คุณเอาป้ายเอากลวยมาปิดเลนขวาสุดไว้เนี่ยเลนขวาสุดเนี่ยเห็นไหม คุณเอาป้ายเอากลวย มาปิดเลนขวาสุดไว้ แต่ไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เลยหายหมดเลย มีแต่ป้ายมีแต่กลวยขวางถนนอยู่ ถ้ารถประชาชนเกิดอุบัติเหตุชนป้ายชนกลวยขึ้นมาทำไง ฮะ นิกรใช้สมองอันน้อยนิดของนิกรเนี่ย คิดวิเคราะห์แยกแยะ หรือพูดสั้นๆว่าคุย ให้กระจ่างแจ้งก่อนแล้วค่อยพิมพ์แล้วค่อยเม้น โอเคไหม คิดวิเคราะห์แยกแยะ พูดสั้นๆคือคุย ให้ดีก่อน โอเคไหมแล้วค่อยเม้น ผมไม่ได้มีอคติ ผมไม่ได้รู้จักกับนิกรเป็นการส่วนตัว แต่สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยมันคือความเดือดร้อนของประชาชน เป็นความเดือดร้อนของพี่น้องที่ใช้รถใช้ถนน การที่มีถนน3เลนแล้วสามารถใช้ความเร็วได้120แต่คุณกลับเอาป้ายเอากลวยมากั้นไว้ แล้วไม่มีเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ แทนที่จะเก็บให้มันเรียบร้อย ไปไหนหมดตำรวจไปไหนหมดให้ดู นู่น แม้กระทั่งในป้อมยังขี่รถไปทีละคนสองคนคนสองคนนะคิดดูดิ แล้วผมถามหน่อยใครจะมาเก็บอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้ใครจะมาเก็บ ในป้อมเมื่อกี้ รถจอดเต็มเลย ตำรวจขี่ไปทีละคนสองคนคนสองคนจนจะหมดป้อมอยู่แล้วเนี่ย แล้วใครจะมาเก็บอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยดูนะนิกรดูนะนิกรดูนะ นู่นรถเฉียวล้มไปแล้วนู่นเห็นไหมเห็นแผงเหล็กไหมนู่นรถเฉียวล้มไปแล้ว นู่นกลวยนู่นก็รถเฉียวล้มไปแล้วนู่นเห็นไหม นู่นรถเฉียวล้มไปแล้ว ไอ้ข้างหน้านี่อันตรายกว่าอีกนี่ข้างหน้าเนี่ยอันตรายกว่าอีก มีแท่น barrier สีแดงมีป้าย150 เมตรอยู่ขวาสุดเนี่ยเห็นไหม นู่นรถชนกลวยกระเด็นไปแล้วนู่นอันนึงนู่นนี่ ป้ายนี่รถกระเด็นชนกระเด็นไปแล้วอันนึง แต่ไม่มีตำรวจสักคน ไม่มีตำรวจสักคนที่จะมาเก็บอุปกรณ์เหล่านี้ออก แล้วถามว่าตั้งไว้แบบนี้เนี่ยตั้งไว้แบบนี้เนี่ย ตั้งไว้เพื่ออะไร อะ ตั้งไว้เพื่ออะไรครับ ตั้งอุปกรณ์ไว้เพื่ออะไรครับนิกรอยู่ไหม เห็นไหมครับเนี่ยรถวิ่งมาเลน3ดีๆเนี่ยรถวิ่งมาเลน3ดีๆไหม กลับกลายว่าเฮ้ยเจอกลวยเจอป้ายแต่ไม่มีตำรวจนะ ต้องหักหลบต้องเบี่ยงหลบ ดูนะ เห็นไหมนั่นๆๆเห็นไหมเบี่ยงหลบเกือบชนกันเห็นไหมนั่นๆๆโอ้ยเดี๋ยวผมซูมให้ดูนะ เอาชัดๆให้นิกรตาสว่างหน่อยนี่ นี่ ดูเลน3ผมซูมไกลมาก เห็นไหม รถวิ่งมาเลน3ดีๆวิ่งมาปุ๊บเจอป้ายเจอกลวยต้องหักเข้าเลน2อย่างเร็ว เพราะเลน3เขาให้ใช้ความเร็ว120อยู่ดีๆเอาเฮ้ยป้ายอยู่ข้างหน้าต้องรีบหักเข้า ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาใครรับผิดชอบผมถามหน่อย ให้ดูกันเห็นเดี๋ยวจะหาว่าผมกล่าวหา มีไหมมีตำรวจสักคนไหมมีไหมครับ ไม่มีเลย ถ้าเลิกแล้วควรเก็บ นะครับถ้าเลิกแล้วควรเก็บ ไม่ใช่พอเกิดอุบัติเหตุรถชนป้ายชนกลวยขึ้นมาเกิดอุบัติเหตุ อ้างว่าเอาผมไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่ผมเลิกด่านแล้ว แล้วใครบอกให้คุณเอาป้ายเอากลวยมาวางขวางถนน เลิกแล้วทำไมไม่เก็บ ถนนเขาสร้างไว้ให้รถวิ่งไม่ได้สร้างไว้ให้พวกคุณเอาอุปกรณ์มาตั้งทิ้งไว้ นะ เพราะมันไม่ใช่ด่านความมั่นคงมันไม่ใช่ด่านถาวรมันไม่ใช่ด่านตรวจคนเข้าเมืองมันถึงจะตั้งได้24ชั่วโมง มันคือจุดตรวจ ในระเบียบจุดตรวจถ้าเลิกต้องเก็บทันที จบนะนิกรนะ ผมกับมึงไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวนะนิกรนะ เพราะฉะนั้น มึงไม่ต้องเสือก โอเคไหมนิกร
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
ป้องนั้นรถส้นกลวยกระเด็นนะ
เดี๋ยวเปิดแล้วเดี๋ยวเปิดให้แล้วเปิดให้พี่เลย
เปิดเลยเปิดเลยพี่เลิกแล้วก็เก็บรถ นี่มีตำรวจมาเก็บคนเดียว เวลาตั้งด่านตั้งกันเป็น10 นั่นเห็นไหม
ไม่ได้ตั้งด่านผมก็เก็บหวยเฉยพี่ไม่ต้องชี้ผม พี่ไม่ต้องชี้ผม
พี่เรียกคนมาช่วยเก็บเลยเนี่ย
เดี๋ยวเขาขึ้นรถไปเก็บจนเปิดขายเดียวอันนี้ก็ตาม
แต่เมื่อกี้นะรถเบรกลากล้อเลยอ่ะ นะ เมื่อกี้รถเบี่ยงเข้าเมื่อกี้เกือบชนกันนู่นเมื่อกี้เนี่ย เลิกแล้วต้องรีบเก็บนะครับเลิกแล้วต้องเก็บไม่ใช่ว่าเลิกแล้วเดินหายพากันหายลิบ ไม่ใช่นะครับ นู่นรถชนกลวยกระเด็นนู่นนู่นนู่นเห็นไหมนู่นนู่นเห็นไหม นู่นรถชนกลวยกระเด็นไปนู่น เห็นไหม เขาตั้งได้สักพักหนึ่งแล้วเนี่ยไอ้ด่านเนี้ยเขาตั้งได้สักพักหนึ่งแล้ว เขารู้ว่าเมื่อกี้ผมอยู่พรหมบุรี นะ ทีเนี้ยผมบอก FC บอกว่าพี่แจ็คมาดูหน่อยตรงเนี้ยรถติดเต็มเลยเขากำลังตั้งด่านกันรถติดเต็มเลย รถติดยาวไปเกินสะพานนู้นเลยสะพานนู้นอีก ผมบอกว่าผมกำลังมาผมกำลังเดินทางไป พอผมมาถึงกลายเป็นว่าเห็นแต่อุปกรณ์ วางเกะกะถนนเต็ม แล้วก็มาเมื่อกี้มีเจ้าหน้าที่อยู่ในนั่งอยู่ในศาลานะ 4-5 คนเนี่ยเจ้าหน้าที่นั่งอยู่ในศาลานะ 4-5 คน พอเห็นผมปุ๊บขี่รถออกไปทีละคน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  ตอนนี้ มีตำรวจอยู่ด้าน2 คนมั้งน่ะ ไอ้กระบะคันนั้นก็ไปแล้วมอเตอร์ไซค์คันนั้นก็ไปแล้วเห็นไหม รถตำรวจก็ไปแล้วมอเตอร์ไซค์ก็ไปแล้วเอาสรุปเหลือในนี้กี่คน เหลืออยู่ในป้อมกี่คน แล้วใครจะมาเก็บ เห็นไหม ใครจะมาเก็บอุปกรณ์พวกนี้ ก็เล่นขี่หนีกันทีละคนทีละคนทีละคน เห็นไหม เมื่อกี้มอเตอร์ไซค์รถกระบะรถตำรวจรถเก๋ง จอดเต็มตอนนี้หายหมดเลย เหลือรถเก๋งอยู่คันนึงกับกระบะอยู่คันนึง มอเตอร์ไซค์ตำรวจก็หายแล้ว แล้วใครจะมาเก็บ ใครจะมาเก็บอุปกรณ์เหล่านี้ นี่ ใครจะมาเก็บอุปกรณ์เหล่านี้ รถชนประชาชนก็รับผิดชอบไปนะครับ ชนของหลวงเนี่ยรับผิดชอบให้หลวงด้วยนะ แต่หลวงเขาไม่ได้ให้เอารถมาเขาไม่ได้ให้เอามาตั้งไว้ให้รถชนนะ แต่พวกคุณเอามาตั้งแล้วพวกคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่สภ.เมืองชัยนาท ตำรวจหายหมดเลย แบ่งปันบรรยากาศไม่ได้มีปัญหา อันนี้ที่วางโอ้ อันนี้ที่วางอุปกรณ์เขา ไอ้กลวยพวกนี้เขาจะเก็บมาวางไว้ข้างๆนี้ ปกติแล้วนะถ้าเสร็จแล้วปุ๊บเขาจะวางเขาจะมาเก็บวางไว้ข้างๆนี้เพราะเขาตั้งบ่อย แต่วันนี้คือมันเก็บไม่ทัน มันเก็บไม่ทันต้องรีบไปพักก่อน ต้องรีบไปพักแดดมันร้อน ผมมาพอดีเขาพักพอดี นู่น นู่นกำลังเอารถไปเก็บ อ่ะ ตั้งได้ก็เก็บได้ครับ เห็นไหม ตั้งได้ก็เก็บได้นะครับ ไม่ใช่ตั้งไว้กีดขวางการจราจรปฏิบัติหน้าที่ก็ไม่ปฏิบัติ หยุดพักกันไปตั้งนมตั้งนาน ไม่มาตั้งด่านไม่มาปฏิบัติหน้าที่แต่เก็บอุปกรณ์ให้มันเกะกะถนน ตั้งนมตั้งนาน เห็นไหม ในเมื่อเลิกแล้วก็ต้องรีบเก็บครับ เอาไว้แบบนี้ไม่ได้นี่คือถนนสายเอเชีย ซึ่งเขาใช้ความเร็ว120 กิโลเมตรได้ นะครับมันไม่ใช่ถนนบ้านนอกถนนไปนา ที่พวกคุณจะทำอะไรก็ได้น่ะ นี่คือถนนหลวง เลิกด่านต้องเก็บทันทีครับ ไม่ใช่เลิกด่านแล้วหนีหายทิ้งด่านทิ้งกลวยทิ้งป้ายไว้ไม่ใช่ นู่นพากันมาเก็บแล้วนู่น เห็นไหม ว้าวไรไปหาน้ำกินดีกว่า เจ็บคอ หิวน้ำ นู่นกำลังเก็บด่านอยู่นู่นนู่น ให้ดูวิธีการเก็บด่านดูวิธีการเก็บด่าน นู่น ตั้งนมตั้งนานไม่พากันเก็บ เลิกด่านไม่ปฏิบัติหน้าที่แล้วก็ทิ้งป้ายทิ้งกลวยไว้เต็มเกลื่อนถนนไปหมด รถสัญจรไปมาหนุนชนป้ายชนกลวยล้มหนุนเห็นไหมหนุนเห็นไหมชนกลวยล้มหนุนชนป้ายล้มหนุน ดีรถมันไม่ชนกัน ปกติเลิกบ่าย 3เหรอ <laughs> เขารู้ว่าผมออกมาจากพรหมบุรีแล้วไง ปกติเลิกด่านเขาจะเก็บทันทีแต่วันนี้เก็บไม่ทันเขาพักเหนื่อยก่อนนะครับเขาพักเหนื่อยก่อนเพราะว่าผมกำลังมาเขาเลยรีบพักเหนื่อย กลายเป็นว่าทิ้งอุปกรณ์เกลื่อนถนนเลยไม่ต้องเก็บเนี่ยอุปกรณ์ป้ายเป้ยไม่ต้องเก็บทิ้งไว้เกลื่อนถนนเลยเนี่ยนะ นู่นพากันไปนั่งอยู่ในศาลานู่นนู่นผมมานู่นพากันไปนั่งในศาลานู่นพอผมลงจากรถหายไปทีละคนสองคนคนสองคนหายเกลี้ยง อุปกรณ์ทิ้งไว้กลางถนนงั้นแหละไม่ต้องเก็บเนี่ยจนกระทั่งไปวนรถกลับมาเนี่ยเห็นไหมเนี่ยจนกระทั่งไปวนรถกลับมาแล้วก็พากันมาเก็บเนี่ยเห็นไหม โอ้ เอาคือสบายแท้ <laughs> ป้าปูศาสตร์นั่งคุยกันว่าสัน
ครับ
อ๋อ ดูปูศาสตร์นั่งคุยกันเลย
อยู่ใกล้กันเลย ดาวสีใกล้กันเลย
โอเคก็ขอบคุณทุกคนขอบคุณทุกท่านคลิปนี้ นู่นกำลังเก็บอุปกรณ์อยู่
นะแต่ทำไมมาเก็บกันเยอะจังอ่ะ
นะ ตามนั้นแหละครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ